เอาละครับกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกมUtopia Origin นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นเซิร์ฟ PVP นะครับผมก็สร้างตัวละครมาเลยเนาะหมาดๆเลยนะครับผมก็จะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ EP 1 ไปเลยนะครับผมแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนก็ต้องการอยากจะให้ผมมาเล่น PVP ด้วยแล้วก็อยากจะให้ผมเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวล1นะครับผมก็จัดให้เลยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ PVP 104 นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม มาตอนแรกก็ผมเกิดน่าจะเกิดอยู่เกาะผู้เล่นใหม่นะครับผมเป็นเกาะ ตรงที่ผมเล่นประจำนั่นแหละนะ มานะครับผมก็ไม่เคยเล่นเซิร์ฟ PVP นะไม่รู้ว่ามันต้องแถวนี้มันฆ่ากันได้หรือเปล่านะ ในนี้น่าจะฆ่ากันไม่ได้เนาะ ในหมวด PVP ไม่สามารถที่จะกด เป็น PVE หรือว่า PVP ได้นะครับผมก็ต้อง เป็น PVP เลยใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ เริ่มแรกมาตอนเล่นใหม่นะผมเขาก็จะให้อาหารเรามาจะเป็นน้องไก่ใช่ไหม น้องไก่ไม่ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นขวานเลยเว้ย มาจัดการเลยนะผม <laughs> จะเริ่มตัดไม้ก็แล้วกัน ผมไม่ชินกับPVP นะเพราะว่าผมไม่ชอบการใช้ความรุนแรงนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมจะมาตุ๋ยหลังนะ วันนี้ผมจะมาตุ๋ยหลังเผื่อจะโชคดีได้ดาบหรือว่าได้ของบ้างนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ โอเคผมจะตัดต้นไม้ก็แล้วกันเดี๋ยว ต้องรอจาก ต้องเก็บเวลให้เยอะๆก่อนจะออกจากเกาะนี้นะครับผม ถ้าเรารีบออกไปเดี๋ยวจะตายซะก่อน เซิร์ฟนี้มันน่าจะไม่สามารถที่จะตีกันได้เนาะโอเคผมจะเริ่มจากการตัดไม้เอาเวลก่อน ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยตัดคลิปนะเพราะว่าผมจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะผมเป็น EP เพราะว่าจะทำให้ระบบเกมมันยาวขึ้นนะถ้าผมทำเป็น EP สั้นๆมันจะแบบไม่สนุกนะ <laughs> ไม่สนุกนะครับผมมันไม่ขาดตอนนะมันขาดตอนอะเราต้องเล่นแบบว่า ต้องเล่นนะต้องเล่นจริงๆครับผมถึงจะแบบมันเนาะ โอเคก็จะเริ่มตัดต้นไม้เดี๋ยวมันบอกว่าให้ผมฆ่าวัวตัวนี้เอาผมจะฆ่าก็แล้วกันเพราะว่าผมต้องการหนังไง โอเคฆ่าวัวตัวนี้ เพราะว่าเราต้องการหนังเพื่อจะเอาไปทำเป็นอานม้านะครับผมเพื่อจะไปจับม้า โอเค เรียบร้อย มันได้มา2เดี๋ยวจะตัดต้นไม้สักก่อนเดี๋ยวจะได้เวลเยอะคงจะไม่มีคนมาฆ่านะครับผมไม่รู้ว่าเกาะผู้เล่นใหม่มันสามารถฆ่ากันได้หรือเปล่า ฟาร์มหินไปด้วย ตอนนี้เลเวล3แล้ว เลเวลจะเร็วนิดนึงช่วงเล่นแรกๆ <laughs> แต่ว่าเล่นไปนานๆนี่โอ้โหเลเวลแทบจะไม่ขึ้นเลยนะ มาจัดไปจัดไป ตัวนี้มันยังขึ้นให้ผมฆ่าวัวอยู่เดี๋ยวผมจะลองฆ่าดูก่อน มันก็น่าจะได้หนังแล้วแหละผมขี้เกียจฆ่า <laughs> ไม่ได้ฆ่าดีกว่านะเพราะว่ามันใช้เวลาในการตีนาน เดี๋ยวจะฟาร์มต้นไม้เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้เวลยังไม่เยอะ <laughs> รู้สึกว่ามันวิ่งช้านะวิ่งช้ามาก ตามมาตามมา อันดับแรกเราต้องจับม้าตัวนี้ซะก่อนนะผมต้องเก็บแครอทก่อนก็แล้วกันเดี๋ยว ตัวนี้ก็แล้วกัน เราต้องจับ เพราะว่าจะได้มีสัตว์ขี่เพื่อจะได้เร็วกว่านี้นี่มันเดินช้า โอเคเดี๋ยวฟันต้นไม้สักนิดนึง โอเค แล้วก็จะคราฟเป็นอานม้านะครับผม เพื่อนๆก็ต้องตีอันนั้นก่อนนะตีเจ้า วัวให้ได้หนังก่อนนะครับผมเพื่อจะคราฟเป็นอานม้า แล้วก็จะได้จับม้าขี่นะนี่ไงอานม้านะครับผมคราฟกันเลย แล้วก็ให้เก็บแครอทนะครับผมเก็บแครอทที่เราเก็บมาเมื่อกี้เอาไปป้อนมัน ไหนอะนี่5อัน แล้วก็กดไปที่แครอทนะครับผม โอเคแล้วก็อานม้าอยู่ไหนอะ อานม้านี่ไงอานม้าจัดไป นะได้ม้ามาขี่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กดใช้ตรงนี้ นี่ เรียบร้อย <laughs> วิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย วิ่ง 6,500 นะผมน้ำหนัก 21 กิโล ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าก็เอาพอขี่ไปก่อนก็แล้วกัน โอเคตอนนี้เดี๋ยวจะตีอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่ามัน stack น้อยมากอะอย่างน้อยๆก็ขอให้ได้เยอะกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวต้องฆ่าวัวอีกเพิ่มนะครับผมเพื่อจะเอาหนังวัว วัวสีแดงก็มันโจมตีเรานะก็พยายามที่จะซิกแซกด้วยนะครับผม ได้มาแล้ว แล้วก็จะมาค้าเป็นผ้านะครับผมเป็นหนังเนาะหนังผืน แล้วก็มาค้าเป็นอานไม้อีกทีนึง อานไม้ก็ใช้ไม้ด้วย โอเคเราจะไปจับอีกหนึ่งตัวนะครับผมเอาตัวนู้นก็แล้วกันนะรู้สึกว่า stack มันน้อยนะครับผม ก็เลยจะให้มัน stack เยอะกว่านี้ แต่ไม่รู้ว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่านะ stack เนี่ย โอเคป้อนม้าไป โอเคแล้วก็เอาอานม้าที่เรานี้ก็กดใช้ไปมันก็จะจับให้เรานะครับผม เราก็มาดูกัน ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับผมตัวนี้จะปล่อยไปก็แล้วกันเพราะว่า stack มันไม่ดี จะใช้ตัวนี้นะผมเพราะว่ามันวิ่งเร็วกว่าแล้วก็น้ำหนักได้เยอะกว่าโอเค ไม่รู้ว่าเห็นต้นไม้แล้วมัน <laughs> คนมาเล่นคนสายฟาร์มมาเล่นเซิร์ฟ PVP อ่ะมันเห็นต้นไม้เห็นพวกนี้มันไม่เป็นตาอยู่นะก็เลยอยากจะแบบว่า <laughs> ฟาร์มนะครับผมมันเยอะอะต้นไม้อะเผื่อจะแบบว่าได้เรซินอะไรพวกนี้เนาะ ตัวนี้ก็ได้เรซินแล้วก็รังผึ้งมาด้วยนะครับผม จะได้เอาไปขายไม่รู้ว่าตัวนี้มันตีกันเลยใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ เซิร์ฟ PVP น่าจะเห็นกันแล้วดวลกันเลยหรือเปล่า <laughs> เราต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงคนนะครับผม แต่ถ้าเราแบบว่าเห็นคนเขานั่งตกปลางี้ก็ตุ๋ยหลังได้ <laughs> ก็เผื่อจะได้ของไง โอเคตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราเลเวล6นะครับผมต้องฟาร์มหินก่อน เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านเลยก็แล้วกันเพราะว่า เราต้องหาที่เก็บทรัพยากรเราเดี๋ยวเราตายมาของจะตกนะครับผม มา บ้านก็ต้องใช้หินเยอะนะกว่าจะสร้างได้ ก็มีน้องๆหลายๆคนเขาทักเข้ามาทำไมพี่ไม่เล่น PVP บ้าง <laughs> แล้วก็ทำไมต้องเล่นแต่ PVE นะผมก็สายฟาร์มนะครับผม แต่เปลี่ยนโหมดแล้วไม่ใช่สายฟาร์มแล้วนะทีเนี้ยสายดวล <laughs> สายดวล แล้วก็อยากจะเห็นผมเล่นตั้งแต่เวล1ด้วยนะครับผมผมก็จัดมาให้เลยตั้งแต่เวล1สร้างตัวละครเลยก็แล้วกัน ตัวนี้ก็สามารถกดใช้ได้นะที่ว่ามันเป็นรูปทานตะวันเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยในการตัวนี้นะ ภารกิจดอกทานตะวันนะครับผม เนี่ย เห็นไหมแล้วก็จะเหมือนใครที่เล่นเกม Free Fire ก็คงจะรู้กันเนาะเพราะว่ามันจะมี quest ให้ทำ แล้วก็มาแลก ของที่ตามเวลปลดล็อกนะครับผม มันต้องการหินประมาณ70ก้อนนะเราต้องฟาร์ม70ก้อนเลย ตัวนี้60ก้อนละ โอเคตอนนี้เวล up เป็นเวล8แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวไปฟาร์มต้นไม้ก่อน ต้นไม้ก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมนี่คือเราต้อง craft ตัวนี้นะครับผมเพื่อจะเอาไปสร้างบ้านนะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อน ตัวไหนอะ นี่นะผมตัวนี้นะครับผมมันใช้หิน70นะครับผมแล้วก็ไม้70เราต้องเลเวล10ก่อนนะครับผม เราต้องเลเวล10ก่อน ถึงจะสามารถ craft ได้นะถึงจะปลดล็อกให้เรา craft นะครับผม มาตอนนี้เราเลเวล8พังแล้ว ซ่อมก็ติ๊กเข้าไปที่ซ่อมเลยนะครับผมแล้วก็กดที่ซ่อมเลย มันก็จะซ่อมให้เรานะครับผมมา จัดต่อจัดต่อ ซื้อ PVP มันน่าจะขายของ รู้สึกว่าทองมันน่าจะหายากนะ ตอนนี้เรายังเวลไม่กระเตื้องเลยเว้ยเฮ้ย เราฟาร์มต้นไม้เราเวลมันไม่ขึ้นน่ะเดี๋ยวเราต้องฟาร์มไอ้เจ้าเต่าแล้วล่ะ แล้วก็ให้ craft ไอ้นี่นะผมอาวุธนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นอาวุธค้อนนะครับผมให้ craft มา1อัน เพื่อจะได้แบบว่ากดโจมตีอะไรพวกนี้เวลาเรากดใช้แล้วก็ กดตัวนี้ ออกมาข้างนอกตรงนี้ โอเค มาเดี๋ยวตีเจ้าเต่าดีกว่านะเพราะว่าจะได้เวลเยอะ เนี่ยมันเวล5มัน ยังตีเราไม่แรง โอเคตอนนี้เราก็เลเวล8แล้วเริ่มละเริ่มจะเวล10ละ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมมา ตอนนี้เลเวล9แล้ว ตีอีกน่าประมาณตัว2ตัวก็คงจะ drop เวล10มา เวลาค้อนเราตีไปนะครับผมมันก็จะ stun ไปด้วยเวลามันจะมึนน่ะ เห็นไหมเวลาเราเลือดมันใกล้จะหมดน่ะมันจะมึนนะครับผม ตรงนี้จะมีขวดด้วยน่าจะเป็นขวด ขวดแปลงบ้านใหม่นะแต่ว่า คงจะไม่เจอง่ายๆหรอก โอเคไม่เจอนะผมตอนนี้เราก็สามารถที่จะ craft เรือได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดู craft เรือนะ ตอนนี้ก็ยัง craft เรือไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะพาอ้อมไปฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนู้นมันน่า จะมีทางข้ามไปอยู่ มายังไงก็ให้เราตีวัวแล้วเราจะตีดู มันขึ้นให้เราตีอยู่เงี้ย นี่แหละ ไอ้ monster ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็น <laughs> มันตีถอยด้วยมันนะ นี่ เรียบร้อย ดับอนาถตอนนี้เราเวลจะ up แล้วนะครับผมเวลจะ up แล้ว เดี๋ยวตีไอ้วัวนี้ก่อนเผื่อจะ up เลย นี่เรียบร้อยเวลยังไม่ up นะเหลือนิดนึงตอนนี้เราหิวอาหารนะผมก็ต้องกินน้ำ เรามีในถุงอยู่กินไปก่อน แล้วก็ผลไม้กินสตรอเบอรี่ไปก่อน มา เดี๋ยวตีไอ้วัวนี้ให้เวล up นะผมเดี๋ยวผมจะพาออกไปสร้างบ้าน เราจะมีบ้านหลังแรกกัน แล้วก็อยู่แบบสงบสงบ <laughs> หวังว่าจะอยู่สงบหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็น PVP ไง เดี๋ยวเราหาคราฟดาบครับอะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้หาตุยหลังคน เผื่อเวลาเขาตกปลาเวล10แล้วนะครับผมไป ทำ quest นะผมตัวนี้ก็จะเป็น quest นะครับผมตัวนี้ เราก็เก็บของแล้วก็ทำต่อไปก็จะ craft ค้อนไม้ โอเคครับก็ครับเผื่อจะได้ ของรางวัลด้วยนะครับผม โอเคครับเรียบร้อย อ้าว เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนนะครับผมไปหาที่สร้างบ้านก่อน เพราะว่ามันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นเดี๋ยวเก็บมันก่อนให้มันปลดล็อก <laughs> ให้มันปลดล็อกก่อน เพราะว่าข้างนอกนั้นมันหาที่ฟาร์มยากนะครับผมไอ้พวกมันพวกเนี้ย เดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้พวกนี้ให้มันปลดล็อกไปซะก่อน แค่นี้พอ <laughs> แค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จะได้ไปหาที่วางบ้านนะแต่ว่าถ้าเราออกจากนี้ไปนะครับผมอาจจะแบบว่าสามารถตีเราได้หรือเปล่าอ่ะคนนะ ผู้เล่นคนอื่นน่าจะสามารถตีเราได้เนาะ แต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับผมระวังด้วย ต้องหาที่สร้างบ้านด่วนแหละ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ PVP น่าจะมีแต่คนจีนนะครับผมจีนน่าจะเยอะ เขาคงไม่ปาณีเราหรอก <laughs> เขาคงไม่ปาณีเราแน่นอน เก็บไส้เดือนก่อนเดี๋ยวจะพาไปตกปลา ไปหาที่ตกปลาเหมาะๆหาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ช่วงนี้อะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับผม เก็บเช้าแล้ว มอเตอร์ก็คงจะหนีกันละ ในเขตนี้น่าจะบอกว่าเวลเท่าไหร่นะตอนที่เราเข้ามาจากเขตนี้มันจะบอกว่าเขตนี้ต้องเลเวลเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคเราจะวิ่งเก็บไส้เดือนไปก่อน ตัวก็เริ่มจะวิ่งช้าแล้วแฮะมันน่าจะไม่มี ไม่น่าจะไม่มีรองเท้าเนาะถ้ามีรองเท้ามันจะวิ่งเร็ว แต่ว่ารู้สึกว่าบ้านแถวนี้ไม่มีคนสร้างเลยแฮะเขาไปสร้างบ้านที่ไหนกันวะ แต่ว่าเราก็คงจะไม่มาอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าจะมีคนเขาผ่านไปผ่านมาบ่อยนะ แต่ว่าเราจะไปหาที่วางบ้านตรงจุดที่มันน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราต้องคราฟไปนั้นไปก่อน เราน่าจะคราฟได้แล้วนะครับผมนี่ไงคราฟได้แล้วเลเวล 10แล้วเนาะก็คราฟไปเลย โอเคตัวนี้เป็นที่สำหรับวางบ้านนะครับผม ก็สร้างบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะ ไปฝั่งโน้นก็แล้วกัน ไปดีไหมวะ เดี๋ยวต้องหาเก็บไส้เดือนก่อนนะเดี๋ยวผมจะดูแมปก่อนนะว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงไหน ผมจะวิ่งขึ้นไปปลายแม่น้ำก็แล้วกันนะครับผม จะไปอยู่แถวๆปลายแม่น้ำ แต่ว่าทำไมตัวผมมันเริ่มรู้สึกว่าจะหนักขึ้นแล้ว มันวิ่งช้านะเริ่มเล่นใหม่ๆมันก็จะช้าแบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปหาจับสัตว์ที่มันวิ่งเร็วกว่านี้ เดี๋ยวต้องรอให้เวลเยอะกว่านี้ก่อนแต่ว่า <laughs> กลัวว่าคนจะมาตุยหลังนี่แหละเซิร์ฟ PVP เนี่ย มาเก็บไส้เดือนมาก่อนช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเรามีคนมาเจอเราอ่ะมันสามารถที่จะตีเราได้นะรู้สึกว่าคนจะตีเราได้แล้วก็ของเราจะตกเป็นบางส่วนนะแต่ว่ามันจะสุ่มตกอ่ะมันไม่ตกทั้งหมดนะแต่ว่ามันจะสุ่มตก แต่ว่า ก็ไม่อยากให้มันตกใช่ไหม เผื่อแบบว่าของที่เราฟาร์มมามันตกไปของที่เราต้องการพอดีอ่ะ เช่นแบบว่าไส้เดือนเราฟาร์มได้เยอะๆเงี้ยถ้ามันตกก็ตกหมดเลย เราก็ไม่อยากจะให้คนเขาฆ่าไหม เราต้องระวังระวังด้วย ส่วนมากพี่จีนเขาจะไล่ฆ่าคนนะเซิร์ฟ PVP แบบว่าตัวเองเวลใหญ่อะไรประมาณนี้ เราก็หาไล่ฆ่าคน แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่เห็นใครสักคนเลยนะ เซิร์ฟ PVP มันหาคนยากนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากจะเผชิญหน้ากันเท่าไหร่ ขนาดผู้เล่นใหม่ยังไม่ค่อยจะเห็นเลย <laughs> ผู้เล่นใหม่ยังมีผมคนเดียวเลย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน หวังว่าเราจะถึงปลายแม่น้ำเร็วๆ หอยปลดล็อกไปซะก่อนเก็บปลดล็อก มา เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอเคพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเราต้องหาที่วางบ้านแล้ว เป้าหมายของเรานะผมอยู่ปลายแม่น้ำตรงนู้น เพราะว่ามันจะเป็นที่ drop ไส้เดือนนะครับผม เราจะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเรารอให้เวลเยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าตรงจุดนั้นมันน่าจะมีจุดฟาร์มแร่ด้วยนะครับผมก็ทำให้เราเวลขึ้นเยอะ รู้สึกว่าเกมนี้มันสามารถปล้นบ้านได้ไหม ว่ะ ถ้าเป็น PVP มันก็สามารถที่จะปล้นบ้านได้ใช่ไหม เราต้องระวังด้วยนะครับผมหรือเปล่านะ ไม่รู้แฮะ แต่ว่าก็ต้องปิดบ้านให้มิดชิดดีกว่านะครับผม อาจจะทำแบบว่าเข้ามางัดบ้านอะไรประมาณนี้ รู้สึกว่ามันจะมีกุญแจด้วยนะกุญแจแบบว่า ครับเรามาหางัดบ้านคนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าก็ไม่ทราบว่ามันจะสามารถที่จะขโมยของกันในกล่องได้หรือเปล่า มา เก็บไปเอ้ยสลาแมนเดอร์ <laughs> สลาแมนเดอร์ไม่ว่าแต่เซิร์ฟใดนะผมก็ น่าสงสารไม่มีใคร มา <laughs> อันนี้น้องเลยมาจับน้องเลยเดี๋ยวเราจะมาจับนะ เดี๋ยวเราจะมาจับเดี๋ยวรอให้เวล เยอะๆก่อนนะ นู่นตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะผมตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ มาเป้าหมายเราเดี๋ยวผมจะไปดูดอกบัวนั่นก่อน เพราะว่ามันจะมีดอกบัวอะไรนะที่เขา เอาไว้ทำเสื้อผ้าดอกบัวคริสตัล น่าจะอยู่ปลายแม่น้ำ เดี๋ยวจะหาที่วางบ้านแถวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายไปเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆขยับไป เดี๋ยวต้องวางก่อนเดี๋ยวโดนตุ๋ย ตอนนี้ไส้เดือนเราเยอะหรือเปล่าตอนนี้ โอ้เยอะแล้วเยอะแล้ว เดี๋ยวโดนตุ๋ย เฮ้ยมีบ้านคนตรงนั้นน่ะ เดี๋ยว ย่องไปย่องไป คงจะไม่มีคนอยู่นะ แต่ว่าก็มีคนมาวางนะ หวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนบ้านเราที่ดีนะครับผม โอ้ยไส้เดือนนี่ไงที่ผมจะมาทำไงเพราะว่าตรงนี้มันมีจุดฟาร์มแร่ด้วยไงแล้วก็จะได้ปั๊มเวลด้วยเวลาคนมาแล้วก็วิ่งเข้าบ้านเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคอย่าเพิ่งเก็บทำไมผม เล่นสายฟาร์มมานี้มันเห็นกองไส้เดือนไม่ได้เลยนะ <laughs> มันต้องวิ่งอ่ะมันต้องวิ่งเก็บอ่ะ เพราะว่าเราอู้ เฮ้ย ไม่น่าจะมีคนนะตรงนี้มันจะมีดอกบัวคริสตัลเกิดอยู่นะแต่ว่าไม่มีแฮะเดี๋ยวผมจะ คงไม่มีคนอยู่เนาะ <laughs> มันนึกว่าคน เราต้องไปหาที่วางบ้านก่อนเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงปลายภูเขาเนี่ย ตรงไหนวะ ตรงนี้วางได้ไหม อยู่ข้างบนนี้ก็พออยู่ข้างบนเนี้ย มา ตรงนี้มีจุดฟาร์มข้าวด้วยดีดี ตรงนี้น่าจะวางได้ไหมน่าจะวางได้ เดี๋ยวต้องลงจากม้าก่อนแล้วก็ค่อยวางนะครับผม แนบซ้ายแนบขวา <laughs> ระแวงระแวงตัวนี้ให้เราเลือกนะผมว่าเราต้องการแบบไหน มันจะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณ 3-4 แบบ 1 2 3 4 5 6 6 แบบ แล้วก็ตั้งชื่อบ้านนะครับผม ผมจะตั้งเป็น BELLA ก็แล้วกัน เอาซ่าด้วย <laughs> ซ่าด้วย แล้วก็ เอาแบบไหนดีวะ แบบนี้ไหม เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เคยอ่ะ ยังไม่เคย โอเค สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะผม แล้วก็ทำการวาง หวังว่าแถวนี้จะวางได้ วางได้ไหม ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวต้องหาที่วางบ้านใหม่ก่อนนะครับผม เฮ้ย ตรงข้างล่างนี้ก็โอเคนะ ตรงนี้นี่ โอเควางวางวาง วางด่วนวางด่วน เฮ้ยมันวางไม่ได้อ่ะสงสัยมันเป็นจุดเกิดแร่หรือเปล่า วางไม่ได้แฮะ โอเคเดี๋ยวเก็บไส้เดือนซะก่อนโอ้ยหิวแล้วเว้ยเฮ้ย เริ่มจะหิวแล้วเดี๋ยวจะทำกองไฟแล้วเนี่ย เดี๋ยวรีบเก็บอันนี้ก่อนเพราะว่า <laughs> ทำไมเราเห็นกองไส้เดือนไม่ได้หรอวะเห็นต้องเก็บอ่ะ เห็นต้องเก็บ มันติดนิสัยนะผมติดนิสัยจาก PVE นะครับผมนะเพราะว่าผมเล่นสายฟาร์ม แล้วก็เขาให้อะไรมาโอเคคุณสร้างบ้านเรียบร้อย มันติดนิสัยการฟาร์มมา <laughs> ก็เลยติดมาใน PVP ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยบ้านหลังใหญ่นะฝั่งนั้นน่ะ หวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีสำหรับเรานะโอเคเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ก็แล้วกันน่าจะโล่งๆดี อุ้ยเยอะนะบ้านเยอะมาก โอเควางวางวาง วางไม่ได้อ่ะ พี่ได้แล้วได้แล้ว เราต้องหันหน้าเข้าถนนใช่ไหม โอ้ยก็มาจะวางแล้ว นี่วางเรียบร้อยนะผมตอนนี้เราก็วางบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะผมเราก็มีบ้านแล้วนะครับผมนะเสร็จแล้วบ้านเรา อ้าวนู่น <laughs> ทำไมมันเด้งออกมาไกลอย่างเงี้ย นะผมตอนนี้เราก็มีบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ หวังว่าเพื่อนบ้านเราคงจะ ไม่ใจร้ายนะโอเคโอ้โหบ้านหลังเล็กมาก เปิดเข้าไปนะผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวปิดประตูก่อน โอเคนะตอนนี้เราวางบ้านเขาให้อะไรเรามาแร่แล้วก็ที่วาร์ปนะครับผมตัวนี้สำหรับการ วาร์ปกลับบ้านนะครับผมอย่าให้หายนะ <laughs> อย่าให้หายนะหายนี่วาร์ปกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวต้องวิ่งเอานะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวทำการคราฟกล่องซะก่อนเขาให้ฉายามาด้วยไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน เราจะคราฟ ไม่สนภารกิจละ <laughs> มันแจกของมีแต่ไม่เท่าไหร่หรอกนะมันแจกของไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้ที่เราจะทำก็น่าจะเป็นกองไฟนะเพราะว่าตอนนี้เราหิวมาก เฮ้ยมีเบ็ดด้วยมีเบ็ดด้วยเดี๋ยวเราพาไปตกปลา แล้วก็ เอาไม้ไม่มีแฮะ หวังว่าไม่มีคนนะ โอเคเราไปตัดไม้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่มีไม้เลย โอเค <laughs> มันเสียวเสียวยังไงก็ไม่รู้ถ้าเราเล่นแบบเซิร์ฟ PVP เนี่ย โอเคตัดไม้ก่อนเร็ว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  เร็วดิ มันช้าๆนะ มันมีเสียงนะครับผมมีเสียงตัดไม้เสียงวิ่งนะอาจจะมีคนอยู่ในบ้านนะครับผมตอนนี้เราเลเวล12แล้วมา12แล้ว ก็ยังไงล่ะ <laughs> เวล12แต่ยังไม่มีอะไรเลย มา ตอนนี้ก็เริ่มจะหิวแล้วนะเดี๋ยวจะเผาอาหารกินละ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆด้วยว่าสูตรอาหารไหนมันเพิ่มเยอะนะครับผมเดี๋ยวรอให้ผมคราฟไปนั่นได้ก่อนโต๊ะทำอาหารนะ เอาพอประมาณเฮ้ยเอาพอประมาณเฮ้ยทำไมต้องเห็นต้นไม้แล้วมันต้องแบบ ตัดไปไม่หยุดนะ <laughs> ลืมไปเลยนะว่าเซิร์ฟ PVP แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็โดนตุ๋ยหรอก โอเคนะผมคราฟเลยด่วนๆด่วนๆนี่ไงตู้แล้วก็ทำอาหารเราจะคราฟตู้ก่อน อ้าวชิบหายละไม้หมด ไม้ก็คราฟได้ทีละนิดเดียวเองอะ ยิ่งแบบเสียวๆคนมาตุ๋ยอยู่ ยิ่งแบบยิ่งฟาร์มได้น้อยอะไม้ก็เลยเฮ้ย โอเคครับผม วางตรงนี้นะเดี๋ยวเก็บของที่เราแบบว่าไม่อยากจะให้มันตกนะผม ที่ไม่อยากจะให้มันตกก็เป็นไส้เดือนนี่แหละผมห่วงที่สุดเลย <laughs> ไส้เดือนนี่แหละนะแล้วก็จะเป็นพวกรังผึ้งก็ได้ราคาอยู่นะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นี่ เรซิน กองดิน หนอน แล้วก็ โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไป ฟาร์มต้นไม้อีก ตัวนี้มันค่ำแล้ว โอเคมันเริ่มจะช้าๆนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแร่น่าจะใช้ได้อยู่ ตัด มันได้ทีละ5นะผมเราต้องทำใจ <laughs> ต้องทำใจกว่าจะคราฟได้ก็คงจะใช้เยอะนะเพราะว่าต้องคราฟโต๊ะคราฟด้วยแล้วก็จะเป็น กองไฟด้วยนะเดี๋ยวจะฟาร์มสัก10ต้นก็แล้วกันตอนนี้ก็3ละ อ้าวเรากดคราฟไปเลยก็แล้วกันนะเผื่อจะไม่ได้เสียเวลานะ ผมจะคราฟโต๊ะคราฟก็แล้วกัน คราฟโต๊ะคราฟแล้วก็จะเป็นกองไฟ กองไฟนี่น่าจะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเคกลับ <laughs> เพราะว่าฟาร์มแล้วมันได้แล้วอะ แต่ว่ากองไฟนี้เราต้องคราฟที่ไหนอะนี่ไงฟาร์มคราฟไปเลย ส่วนเตียงนอนนี้เขาใช้เป็นหนัง10ยังไม่มีหนังเลยเว้ย ต้องไปล่าสัตว์เดี๋ยวรอให้เช้าก่อน เดี๋ยวเรามาเผาอาหารรอก่อนนะครับผม เข้ามาต้องปิดประตูนะ ตัวนี้วางไว้ตรงมุมนี้ก็แล้วกัน โอเคตอนนี้หิวอาหารมากๆเลยเราต้องรีบนะผมต้องรีบ เผาแอปเปิล เผาแอปเปิลเผาแอปเปิล แล้วก็เผาเนื้อเดี๋ยวอย่าเพิ่งเผาเนื้อก่อนเนื้อมันให้โปรตีนเยอะแล้วก็เพิ่มเยอะด้วยนะครับผม เนื้อวัวเนื้อวัว โอเคเดี๋ยวกินก่อนเลือดมันลด โอ้เผาเร็วนะเผาเร็วมาก ทำไมเนื้อสุกเร็วจังไฟแรงใช่ไหม โอเคนะครับผมเอ้ย กินก่อนกินก่อน โอ้ยรอดตายนะผมรอดตาย แล้วก็วางโต๊ะม้าโต๊ะม้าเราจะเอาไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกันตรงนี้จะเป็นที่คราฟของ โอเควาง โอเคแล้วก็สามารถที่จะคราฟอะไรก็ได้นะครับผม มันมีอะไรให้เราคราฟได้บ้างแล้ว ยังไม่มีอะไรเลย เราต้องปลดเลเวลไปซะก่อนนะครับผมเราต้องมีเลเวลด้วย โอเคตัวนี้ครับอันนี้ประมาณกี่อันเนี่ยมันก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะทำอะไรก็คอยติดตามชมในคลิปหน้านะครับผมสำหรับpart นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย